ตำนานเมืองหนองหาร ผาแดงนางไอ่ ครั้งหนึ่งยังมีเมืองอยู่เมืองหนึ่ง ชื่อนครเอกชทีตา มีพญาขอมเป็นกษัตริย์ ปกครองเมืองด้วยความร่มเย็น พญาขอมมีธิดาสาวสวยนามว่านางไอ่คำ ซึ่งเป็นที่รักที่หวงแหน จึงสร้างปราสาท7ชั้นให้อยู่พร้อมเหล่าสนม นางกำนัล และคอยให้คนดูแลอย่างดีขณะเดียวกันยังมีเมืองอีกเมืองหนึ่ง ชื่อเมืองผาโพง มีเจ้าชายนามว่าท้าวผาแดง เป็นกษัตริย์ปกครองอยู่ ได้ยินกิตติศักดิ์ความงามของนางไอ่คำมาก่อนแล้ว อยากรักใคร่ อยากจะเห็นหน้า จึงปลอมตัวมาเป็นพ่อค้าพเนจร จนถึงนครเอกชทีตา และได้ติดสินบนนางสนม นางกำนัล ให้นำของขวัญลักลอบเข้าไปให้นางไอ่คำ ด้วยผลกรรมที่ผูกกันมาแต่ชาติปางก่อน ทำให้นางไอ่คำและท้าวผาแดงจึงได้มีใจต่อกัน ในที่สุดทั้งสองก็สมภิรมย์รักกัน ท้าวผาแดงจึงจากไปเพื่อจัดขบวนขันหมากมาสู่ขอนางไอ่คำ ทั้งสองได้คร่ำครวญต่อกันด้วยความอาลัยอย่างยิ่ง วันเวลาผ่านไปถึงเดือน 6 เป็นประเพณีโบราณของเมืองเอกชทีตาที่ต้องมีการทำบุญบั้งไฟ บูชาพญาแถน พญาขอมจึงได้ประกาศบอกไปตามหัวเมืองต่างๆว่าบุญบั้งไฟปีนี้จะจัดเป็นการหาผู้ที่จะมาเป็นลูกเขยอีกด้วย ขอให้เจ้าหัวเมืองต่างๆจัดทำบั้งไฟมาจุดแข่งกัน ผู้ใดชนะจะได้อภิเษกกับธิดาไอ่คำ ข่าวนี้ได้ร่ำลือไปทั่วทุกสารทิศทุกเมืองในขอบเขตแว่นแคว้นต่างๆก็ส่งบั้งไฟเข้ามาประกวดแข่งขันเช่นกัน เสียงร่ำลือได้ยินไปแม้กระทั่งใต้เมืองบาดาล จนพญานาคท้าวพังคีเจ้าชายของพญานาคเมืองบาดาลก็อดใจไม่ไหวปลอมตัวเป็นกระรอกเผือกมาดูหน้าโฉมงามนางไอ่คำ ด้วยในวันงานบุญบั้งไฟเมื่อถึงเวลาแข่งขันปรากฏว่าบั้งไฟของท้าวผาแดงจุดไม่ขึ้นพ่นควันดำอยู่3วัน3คืนจึงระเบิดออกเป็นเสี่ยงๆทำให้ความหวังของท้าวผาแดงหมดสิ้นลง ขณะเดียวกันท้าวพังคีพญานาคาที่ปลอมเป็นกระรอกเผือกมีกระดิ่งผูกคอน่ารักมากไต่อยู่ตามยอดไม้ข้างปราสาทนางไอ่คำก็เห็นทำให้อยากได้มาเลี้ยงไว้แต่ก็จับเท่าไรจับไม่ได้จึงบอกให้นายพรานยิงเอาตัวตายมาแทนในที่สุดกระรอกเผือกพังคีก็ถูกยิงด้วยลูกศรจนตายก่อนตายท้าวพังคีได้อธิษฐานว่าขอให้เนื้อของข้าได้ 8,000 เกวียนคนทั้งเมืองอย่าได้กินหมดเกลี้ยงจากนั้นร่างของกระรอกเผือกก็ขยายใหญ่ขึ้นจนผู้คนแตกตื่นมาดูกันและจัดการแล่เนื้อนั้นแบ่งกันไปกินแบ่งไปทั่วเมืองว่าด้วยเป็นอาหารทิพย์ยกเว้นแต่พวกแม่ม่ายที่ชาวเมืองนั้นรังเกียจไม่ยอมแบ่งเนื้อกระรอกให้ พญานาคเมืองบาดาลทราบข่าวท้าวพังคีถูกมนุษย์ฆ่าตาย และแล่เนื้อไปกินทั้งเมือง จึงโกรธแค้นยิ่งนัก ดึกสงัดของคืนนั้นเอง ขณะที่ชาวเมืองเอกชทีตากำลังหลับไหล สถานการณ์ที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น ท้องฟ้าอื้ออึงไปด้วยพายุฝนกระหน่ำลงมาอย่างหนัก อยู่มิได้ขาด ทำให้แผ่นดินเริ่มทรุดตัวยุบตัวลงไปทีละเล็กน้อย ท่ามกลางเสียงหวีดร้องของผู้คนที่หนีตายเหล่านั้น พญานาคผุดขึ้นมานับหมื่นนับแสนตัว ถล่มเมืองชทีตาจมลงใต้บาดาลทันที คงเหลือไว้เป็นเพียงดอน 3-4 แห่ง ซึ่งเป็นที่อยู่ของพวกแม่ม่ายที่ไม่ได้กินเนื้อกระรอกเผือก จึงทำให้พวกเธอเหล่านั้นรอดตาย ฝ่ายท้าวผาแดงได้โอกาสรีบควบม้าหนีออกจากเมือง โดยไม่ลืมแวะรับธิดาคำไอ่ไปด้วย แต่แม้จะเร่งฝีเท้าเพียงใด ก็หนีไม่พ้นแม่ทัพพญานาค ทำให้แผ่นดินถล่มตายตามมาติดๆ ในที่สุดแผ่นดินนั้นก็กลืนท้าวผาแดงและธิดาไอ่คำไปพร้อมม้าแสนรู้ ทั้งสองจมหายไปใต้พื้นดิน รุ่งเช้าภาพของเมืองเอกชทีตาที่เคยรุ่งเรืองโอฬารก็อันตรธานหายไปหมดสิ้น คงเหลือไว้แต่ผืนน้ำที่กว้างยาวสุดลูกหูลูกตา ทุกชีวิตในเมืองเอกชทีตาจมลงสู่ใต้บาดาลจนหมดสิ้น คงเหลือเพียงเกาะร้าง 3-4 แห่งที่มีแม่ม่ายอยู่บนเกาะ ต่อมาเมืองแห่งนี้ได้กลายเป็นเมืองหนองหานหลวง ดังปรากฏในปัจจุบัน หากชอบฝากกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามไว้ด้วยนะคะ